ไปเปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนเลย
พูดเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ อีมันตะยีก็อยากติ้นแต่ว่า
เออ Yi ดีกว่า
แพ้แล้วไอ้เหี้ย สัตว์
ความโหดนี้ โยนเกมสิวะพี่ก๊อตมาแบบนี้แบกอยู่แล้ว เย่
โอ้ยตัวมันแบกได้ที่ไหนอะ
ซียูเพื่อน
รูปเบย์
โอ้โหชื่อ
นี่ดาลีอีกแล้ว เรือบองด้วย
ตัวโจกอย่างเงี้ยมึงไปตีแป๊บเดียวก็ตายแล้ว
เออ
แต่หน้ารูนมันคืออะไร
น่ารุนใคร
หน้ารูนมึง
ดักฮาเวดไง
รูนลองเวท
เอ้าสร้าง damage เสริมเสริมเข้ามา <laughs> ไม่รู้ไม่เห็นไปแล้วกลัว
อีเอ้ย
จะกิน ฟรี มีเจลครึ่ง
ไม่อยากออกแบบนี้เลยไอ้เหี้ยแต่แม่งแนะนำ
เจ๊เสือกมีโชกัดไอวินเนี่ย
อะไรคือโชกัดวะ
ฝั่งนู้นไง โชแกตไอตัวนั่นนี่
โอ้ยโดยที่กูเล่นเวทอะนะ
อืม
มี skin แต่โง่ครับมี skin แต่โง่ครับ อุ๊บ ห้าวไอ้สัส เออกูห้าวแล้วชิบหายเลือดกู ไม่ต้องห่วงเจ็ดรอลาดอยู่ตัวหนึ่ง
กูก็ไปรักข้างบนข้างในสองตัว
หน้าหนังหีตัวข้างในลาดไม่ทัน
<laughs> เฮ้ย
เลยเอ้ยไอ ไอที่นี่มันไม่มี damage ด้วย
แล้วมันเอานี่มาทำไมวะสโนว์บอล
จะด้วย ขอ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 หน่อยนะเออเก็บไว้หน่อยใครก็ได้สักคนนะ
อุ้ย
เอ้ยยังไม่ตายอ่ะ ไอ้เหี้ยลุงงี้น่าตีแรกไปเลยไอ้สัตว์เลยคุยเด็กเหี้ยหน้าหี
ไม่ตายเฮีย
ก็รู้จักเด็กเหี้ยปะ
รู้จักดี what the fuck น้องเป็นเด็กดีน่ารัก
เออ เหี้ยอะไรวะเนี่ย เสือกตอบรู้จักไอสัตว์ไปต่อไม่ถูกเลยกู
เหี้ยติดคีไอเวน นี่นี่
เอาด้วยเอาด้วยไม่มีมานา
โอ้ยเหี้ยไอ้สัส
ไม่มีมานา
เว้ย อืมแปะแปะ เฮ้ย แปะ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็นรูนมันในสัตว์กูว่ากูว่าทำไมมันเบาไอ้เหี้ยเลยเบา
รู้อะไรก็ไม่รู้
กูสวยจัด
ใช่ดิ กูเล่นลิเว่น
เรียบร้อย
ไม่สวยได้ยังไงอ่ะ อ้าวตาย
แต่ว่า
เมนลิเวนห้าแสน
ไข่วะไอ้เหี้ยมีด้วยบอกบอกกับว่า
ว่าว่ามันเป็นล้านแล้วไม่ใช่เหรอ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
เล่นแต่ตัวเดียว เมื่อก่อนอะ
ยังไม่ตายเลยอยากตายว่ะ
อืมกูเลยกดดิวให้เจไปแล้วไม่ต้องห่วง
What the fuck เลือดเต็ม
กูกดมั่วฮะกูอยากได้เลือดเองใครจะได้ที่เหลือกูไม่สน
เออเลือดแล้ว
อ้าวกูกดอันติ กดทำไมวะ
ต่อจากนั้นก็แม่งตีละ
อืม
ปุ๊บ อ้าวไอ้เหี้ยนี่เปรียว
โอ้กูด้วย <laughs> เลือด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  ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยท่าหนึ่งไม่ทัน
อือหือ
ยังไม่ได้กลับบ้านเอาของเลยอ่ะได้ไอ้วิน
ไปเลือดต่ออ้าว
ตายเลย
ใครจะกัดป้อมไอ้สัตว์รอก่อนอย่ามึงตายอยู่ก่อนก่อน
ได้เลย
เอ้า กูว่ากูเดินบังให้มึงนะ
เปรี้ยวไอ้เหี้ย
เอ้า
ติดตาย
ไอเด็กเหี้ยแล้วไม่ต่ออ่ะไอ้สัส
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะกูติดตัวใหญ่
ไอ้ควยกูก็เชื่อใจไอ้เหี้ยโบความเชื่อใจดีความเชื่อใจดีพอเลยไอ้สัตว์ความเชื่อใจ
skill กู skill กูตัวใหญ่กูก็ออก
ไม่เหลือแล้วไอ้เหี้ยจังหวะนี้หัวควยจริง ไม่บูมไม่บอกกันเลยว่าล้อหรือหยอกกูความเชื่อใจอ่ะคือความเชื่อใจกูก็เข้าแล้วอ่ะเมื่อกี้ เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่มีความเชื่อใจ ก็อย่ากูขอร้อง
ยังไม่ตายหาเลย
<laughs> อย่าอย่าพึ่ง เดี๋ยวกูทำอะไรให้ดูก็ มึงคอยดูมึงคอยดู
ปิ้ว ปิ้วปิ้ว
ก็ช่วยด้วย
<laughs> ก็ก็คอยดูก่อน
ก็จะไม่ช่วยกูไอ้เหี้ยก็ความเชื่อใจอ่ะ
เนี่ย
ความเชื่อใจอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้า ติดแม่งเลย
วันติ
สวัสดีครับสวัสดี
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
กู
แป๊ก
triple kill เนี่ยเป็นเพราะมีกูไงกับไอ้ก๊อตบ้านเลยไม่แตก ไอ้ก๊อตตายอย่างนี้แต่ว่ามันได้ซื้อ item อย่างนี้
เดี๋ยวแบก ได้แล้ว ได้ของมาเยอะเลย
อีไม่แตก เด็กเหี้ยฟันไม่ง สวย โอเค
ไอ้เหี้ยยังตีเบาอยู่เล
โอ้โหเหี้ยอมตะ
ย อุ้ยสวยนะ
อือหือคือกูไม่มี skill
คือ damage ผมเบา
ไอ้เหี้ยนะอันติเลย
เอาไม่ได้ใช้ ulti เอา
ไอ้เหี้ยอะไร
เออมันตายเพราะอะไรอะ <laughs> คลิปตีเหรอ อยู่ ยัดแม่ พรุ่งนี้วันเสาร์
นี่มันพระ
เอ้ยวันพระเหี้ย จริงไหมนี่ <laughs>
ไปแล้ว ไม่จริงไม่จริง กูไม่รู้หรอก
เอ้ย
นั่นแอ
พี่ว่าไอ้เหี้ยตันให้ไม่ทันว่ะเพื่อนเอ้ย
น นั่นแอ
น้อง
น
เฮ้ยมึงโดนใบฮัลโหล
กูโดนเด็กอยู่
โอ้โห จะดู เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆม้ามันกลายเป็นตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่วะ
อยู่มัน
มันทำให้ตัวเองละกลายเป็นตัวเล็กได้ด้วยเหรอ
มันลงมันลงไม้เนี่ย
<laughs> โอ้ไอ้เหี้ยลดลงแล้วทำอะไรได้วะ
ก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้
เอาไอ้สัส
ถึกขึ้นไหม
กูไม่ใช่มึงเจ็ดไปขึ้นมา
ไม่ถึกขึ้นไหม
ไม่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 
มันถึงขึ้นนิดเดียวมันได้โล
โอ้ยเฮียแรง
อาลุย ไอ้เหี้ยยีตัวนี้
เจ็บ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 
ไม่ตอบโจทย์ไอ้สัตว์
เจ็บเจ็บ เจ็บไป
โอเคช่วยด้วย
ดี ได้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 
ได้เหรอโอเคเออเออ
ได้ได้ ได้อีกได้อีก
ได้อีกได้อีกได้อีก
กูไม่มี skill
ที่เป็นมีชีวิตเอาสิ่งนั้นติดกับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดไอ้คีบไอ้เหี้ย
ติดกับเลยหน่อย
อ๋อ item กูกดได้ไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้กดเลยกูลืมก็ลืมไป
กดแล้วมันจะเด้งเลือด
เหรอไอ้คาถาหมุนๆเนี่ยนะ
อืมยิ่งโดนศัตรูเยอะยิ่งได้เลือดเยอะ
คิดว่ากูกลัวไหมล่ะ เอากูกลัวแล้วมามาถอยถอยถอยกู ไม่ได้แดกกูหรอก เอาไอ้ยัด ไอ้ยัดโดนเจาะแตกเอ้ยเอ้ยโอ้โหคีบตีไม่ตีว่ะ ยังไงก็ อี
เหมือนลุ้นหมดลุ้นอะไรทุกอย่างเลย
ลุ้นลุ้นไอ้เหี้ย เย็ดแม่งวดนี้ไม่ออกไอ้สัตว์หกเก้า
หกเก้าออกอะไร ออกอะไรวันนี้
ไอ้แม่เย็ด ไม่รู้จำไม่ได้หกหกหกหรือสองสามจำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยจำจำเหี้ยอะไรไม่ถูก
ไม่ใช่เหรอ
สัตว์
อืมตาย โง่หลายก็ตายซะ
หึ ด่าใครวะ เหมือนมึงด่าเออเหมือนมึงด่าทีมเราอะเพื่อน
ไม่ด่าน้องได้เลยวะ ไม่ไม่ไม่ด่าไม่ด่าเราไม่ด่าน้องเขาด่าคนอื่น
เกิดจากคุณศิลป์กู
แน่นอนสิครับมาขนาดนี้ไม่สวยได้ไอเด็กเหี้ยมาลาดหมดเลย
แล้วก็มึงไงกูโดนลัดหมดเลย
อ๋อไม่ได้ เย่เย่ไม่ต้องไอ้เหี้ยสมควรมึงมันไม่ควรได้ไอสัตว์อยู่ในไฟก็ไม่ได้อยู่
อยู่
อยู่พ่อมากดแค่หนึ่งสัตว์ ดีนะไม่ได้แม่งหัวควยจริง
อืม
หลบดีครับ ช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่เห็น เอ้าท่าหนึ่งไม่ได้
ไอ้เชี่ยช่วยด้วยแม่งมันมันมันเลทแล้วช่วยด้วย
กูเล่นแต่ละตัวเฮ้ย
เดี๋ยวบองใกล้ตายแบบ
ไอ้ แม่งช่วยด้วย
ไม่มีไงอีกตัวหนึ่ง
skill cooldown skill หนึ่ง cooldown เดี๋ยว เฮ้ยยังไงก็อี
ไม่ตายเว้ย
หน้ากากเผาไม่ตายใส่เกาะ เอ้ยกูว่าตายแล้วว่ะ เพื่อนกูเองเนี่ย
เอ้ยไม่ตาย
ก็อย่าให้ป้อมแตก ปกป้องด้วยชีวิต
แต่กูมีกูมี skill เคลียร์ creep อยู่
เย็ดเก้โคตรโหดเลยไอ้สัตว์เอ้ยไร้สาระชิบหาย เฮ้ย
เอาอะไรเนี่ยเอาเอาเอาตายดิอย่างเงี้ย
ไอเด็กเหี้ยลัดช็อตเอาไม่ไอเด็กตายเอง
ไอ้เหี้ยมันมีเกาะ
อืม
เอ้ยเย็ดแม่ก๊อตมึงโอ้โห
อืมตาย
เย็ดโหดเหมือนโกดหี
กูอะไรกันตาย แน่นอน
What the fuck เจ็ดหัว
เออ ตัวผู้หญิงด้วยนะประเด็นเงายับเลยนะ
นึกถึงคำนั้นเลยเหี้ย นึกถึงนึกถึงคำนั้นเลยเจ็ดโหดมันเจ็ดโหด
เออคิดถึงพี่โตจัง
เข้ามาเบิร์ดกูดิ โอ้ไม่กล้าเนี่ยหรอ
ได้เดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้เลยเอาเบาเอาเบาเบา
โอ้มันมันไม่กล้ากลัว
ช่วยด้วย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  มึง ไม่กูต้องไปตายไอเด็กเหี้ยสัตว์เลย เฮ้ยเย็ดแม่ชูเวลด้วยเหรอ
รู้ไม่รู้แล้วว่าใครโชว์
แต่กูไม่มีไอ้เหี้ย เฮ้ยกูมี
ไอ้เหี้ยตังค้างที่หายเลย
แม่ชนะไอสัตว์เออเวลอัพแล้วยูฮู
กล้องงัดอะครับ
เอาอ่ะ เอาเอาเฮ้ยบอมมึงไม่ตีป้อมตีป้อมก่อน
ไอ้จ่อ
ไอเด็กเหี้ยยัดแม่ไอสัตว์เสือกไม่ตีป้อมเสือกอยู่ตาพี่เหี้ย คุยจริงๆ เฮ้ยไอชื่อไอ้บันเลงใจไอสัตว์
สี่
เฮ้ยแม่เย็ดไม่รู้กดให้กด เด็กเหี้ยกดให้ ไม่อัพไอสัตว์แม่งไม่อัพได้ไงอะ อุตส่าห์ได้ตั้งเอสลบมึงไม่อัพด้วยเหรอ
ไอ้คนเราได้เอ็นรัวเลย
ตามอาจจะได้อัพ
อีกได้ไอสัตว์เย็ดแม่กูขออัพไอ้เหี้ยจะแปดเจ็ดแล้วเนี่ยตอนนี้น่าจะอัพ สิ่งสัตว์